I think it's not just about uh, for for those out there who might be in a more privileged kind of society. It's not just about fighting for our future, because obviously we don't have that much to lose.
โอ้โห ตกใจมากนะคะ คำแรกน้อง speak English แบบน้ำไหลไฟดับเลยนะคะ มาดู
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสอนพาไปดูวันนี้เรามาดูเรื่องราวภาษาอังกฤษ บางคนก็บอกว่าทำไมจะต้องดูเรื่องราวภาษาอังกฤษ ภาษาไทยใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนี่นา จริง ๆ อาจจะเข้าใจผิดกันสักนิดนึง เราเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษกันมาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้ว อย่างเช่นโนพ่อแม่ก็สอนให้เด็กๆเนี่ยนะว่าล่ำลากันด้วยภาษาว่า bye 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 อันนี้จริง ๆ แล้วเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าภาษาไทยจริง ๆ ก็อาจจะเป็นสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แต่ bye bye นี่เป็นภาษาอังกฤษ เราก็เราใช้ภาษาอังกฤษกันมาตั้งแต่เด็ก ๆ เล็ก ๆ อืม ก็ทีนี้เรามาดูว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยนะครับ บางคนก็เรียนมาจากมหาวิทยาลัยบ้าง กลุ่มคนบางกลุ่มก็เรียนมาจากประสบการณ์ตรง อย่างเช่นกลุ่มรถสาธารณะรถแท็กซี่รถตู้รถตุ๊กๆ ก็ให้บริการกับคนต่างชาติมานานก็ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยประสบการณ์ตรงคุยกับฝรั่งรู้เรื่องฝรั่งรู้เรื่องเข้าใจคบกันมานานนะครับ บางคนก็จบอักษรศาสตร์มาจากมหาวิทยาลัยบ้างสองคนพอสองกลุ่มนี้มาเจอกันก็เกิดอาการมั่นใจใส่กันนะครับ คนจบอักษรศาสตร์มาก็บอกว่าอ๋อทั้งทั้งเรียนทั้งเขียนทั้งอ่านมาประสบคนที่มีประสบการณ์ตรงก็บอกว่าฉันคุยฉันคบกับฝรั่งมาไม่รู้เป็นกี่ปีเป็นกี่ปี ต่างคนต่างมีความมั่นใจใส่กัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เรามาลองดูคลิปนี้เป็นการสัมภาษณ์ เราลองมาดูคลิปนี้นะครับ เป็นการสัมภาษณ์เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถ้าเราฟังน้องเขาพูดรู้เรื่องได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์วัดว่าภาษาอังกฤษของเรานั้นไปถึงขั้นไหน ฟังน้องเขารู้เรื่องได้ขนาดไหน ในคลิปนี้ก็จะมีคุณครูคนสวยมาบรรยายให้เราฟังไปด้วย มาสอนภาษาอังกฤษให้เราไปด้วย คุณครูคนสวยนี้ก็คือคุณครูกิฟต์จากช่อง Gift the Movie
Hello guys, welcome to my channel Give the Movies. เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ กิฟก็ได้ไปเจอคลิปวิดีโอหนึ่งค่ะ ที่เขาเป็นเหตุการณ์ไปสัมภาษณ์เด็กที่อยู่ในม็อบนะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้กิฟก็เลยจะมาทำ reaction แล้วก็จะมีสอนภาษาอังกฤษไปด้วยมาดูกันว่าน้องเขาพูดว่าอะไรบ้างค่ะ
Right now we are on the street right in between the campus and Sanam Luang, and let's go back to Ang Ang. Last we left off, we were discussing your life. You are elite.
น้องผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็ชื่อว่าน้องอ่างอังนะคะ ก็น่าจะออกเสียงถูกนะอ่างอังเออแล้วก็ พิธีกรคนนี้เขาก็สัมภาษณ์เขาก็พูดว่า Right now we are on the street right between the campus and สนามหลวง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนกำลังอยู่ในงานม็อบเนาะ น่าจะอยู่ช่วงที่เป็นมหาลัยนะคะ campus แปลว่ามหาลัย แล้วก็ตรงข้ามกับสนามหลวงเนาะ Let's go back last we left off คำว่า last we left off นะคะ หมายถึงล่าสุดที่เราได้ทำทิ้งไว้นะคะ ในที่นี้ก็คือกลับไปที่เราพูดทิ้งกันไว้ You are elite คำนี้น่าสนใจมากนะคะ ที่จะมาเป็นประเด็นของคลิปนี้เลยก็คือคำว่า elite แปลว่าชนชั้นสูงนั่นเองนะคะ ในที่นี้จะใช้ mention ถึงคนที่แบบรวยฐานะสูงอะไรอย่างนี้แบบการกระทำของคนเหล่านั้นเนี่ยจะมีอิทธิพลกับประเทศไทย
Your life is wonderful. Your future is great. So what future or whose future are you fighting for?
Your life is wonderful. Your life is great. ชีวิตน้องก็แบบดูแบบดีอยู่แล้วนะ แล้วน้องก็เป็นคนแบบรวยใช่ป่ะ So what future or whose future that you fighting for? แล้วอย่างเนี้ยน้องจะต่อสู้ไปเพื่ออนาคตอะไร เอ่อ อนาคตของใครอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูน้องตอบกันนะคะ
I think it's not just about uh, for, for those out there who might be in a more privileged kind of society. It's not just about fighting for our future, because obviously we don't have that much to lose.
โอ้โห ตกใจมากนะคะ คำแรกน้อง speak English แบบน้ำไหลไฟดับเลยนะคะ มาดูกันว่าน้องพูดว่าอะไรบ้าง I think it is not just about for those out there who might be in the more privileged kind of society. คือเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าของคนรวยในสังคมเท่านั้นนะคะ คำว่า privilege แปลว่าคนที่ แปลว่าอภิสิทธิ์ แปลว่าคนมีอภิสิทธิ์ชนอะไรเงี้ย kind of society ในสังคมนะคะ คำนี้น่าสนใจออกเสียงหลายคนออกเสียงผิดเป็น society ซึ่งว่าจริงๆต้องออกว่า society นะคะ It's not just about fighting for our future because obviously we don't have much to lose. มันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้ของหนูคนเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเราก็หนูก็อาจจะไม่ได้มีอะไรต้องเสียเยอะมากนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็เป็นชนชั้น elite
But it's about waking up, like, and looking around you. It's not about caring just about yourself, but others. It's about knowing that your choices in the future.
It's about waking up. มันเกี่ยวกับเรื่องของการตื่นตัว Like looking around you. ดูรอบๆตัวคุณสิ It's not just about caring just about yourself but others. มันไม่ใช่การที่คุณจะแคร์เฉพาะเรื่องของคุณเท่านั้นนะ มันเป็นเรื่องของทุกคน It's about knowing your choices in the future. มันเป็นการที่ทุกคนต้องรู้สิทธิ์ว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกในอนาคต Because เพราะว่านะคะ
Because of course, many people, many of my friends have parents that are very wealthy, that own large corporations that uh, influence the Thailand's economy, Thailand's G D P.
Because many people, many of my friends เพราะว่าหลายคนนะคะเพื่อนของหนูเนี่ย have parents that are very wealthy. Wealthy แปลว่าร่ำรวยนะคะ ก็เพื่อนของเราหลายคนเนี่ยก็พ่อแม่แบบรวยมาก Own a large corporations ก็เป็นเจ้าของบริษัท that influence Thailand's economy ก็มีอิทธิพลต่ออุตสาหกรรมของไทยเลยอะและมีอิทธิพลของแบบ จี ดี พี ของไทยแลนด์อะ
And if we open our eyes and start to give a crap about these things, it's not just our future, but it's the future of everyone else, of the working class, of the lower income classes.
And if we open our eyes แต่ถ้าเราเปิดตามองดูนะคะ and start to give a crap คำว่า crap มีความหมายเดียวกับคำว่า shit ซึ่งซึ่งจริงๆ แปลว่าอึนั่นเองนะคะ แต่ว่าในที่นี้มันเป็นสแลงนะคะ give a crap แปลว่าให้ความสนใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยเปิดตาเราก็เริ่มให้ความสนใจกับมันบ้าง It's not just about our future, but it's the future of everyone else. ก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่อนาคตของเราเท่านั้นนะคะ มันเป็นเรื่องของอนาคตของทุกๆคน Working class, lower income class ก็คือ working class ก็คือชนชั้นแรงงานนะคะ lower income class ก็คือชนชั้นที่รายได้น้อย
It's very important to know that no matter how um, privileged you are, how elite you are, you have the power to change that.
And it's very important to know มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องรู้นะคะ No matter how privileged you are คำว่า privilege มาอีกแล้วอ่ะก็คือ no matter เป็นสำนวนที่น่าสนใจนะคะ น่าจำมาก No matter แปลว่าไม่สำคัญว่าจุดๆๆนะคะ ก็คือในที่นี้ไม่สำคัญว่าคุณเนี่ยจะมีความอภิสิทธิ์แค่ไหน How elite you are ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นชนชั้นสูงขนาดไหน You have a power to change that. คุณมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมัน
And we have to burst out this bubble of, of privilege, of not giving crap, of thinking that, oh, uh, this doesn't affect us, because although it may not affect you directly, it affects the lives of so many more people.
We have to burst out this bubble. พวกเราเนี่ยจะต้องระเบิดนะคะหรือทำลายนะคะความ bubble นะคะก็คือ bubble จริงๆแปลว่าฟองฟองอากาศเนาะแต่ว่าในที่นี้เขาหมายถึงความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะคะระหว่าง privilege หรือว่าอภิสิทธิชนกับชนชั้นล่าง of not giving crap about this thing กับการที่ไม่แบบใส่ใจอะไรกับเรื่องเหล่านี้เลยนะคะ Because although it may not affect you directly ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่กระทบกับคุณโดยตรง it affects the lives of so many more people แต่ว่ามันกระทบกับคนอีกจำนวนมากเลยนะ
It affects lives of thousands, ten thousand of other Thais who are in the working class or low income class. And just you coming out to speak about it.
It affects life of thousand or ten thousand other Thais. แต่ว่ามันกระทบกับคนเนี่ยอีกเป็นร้อยเป็นพันคนไทยคนอื่นเลยนะคะ In the working class or Low income class ในคนชนชั้นแรงงานหรือว่ารายได้น้อยนะคะ and just you coming up and speak about it แต่แค่คุณเนี่ยออกมาแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับมันนะคะคำว่า coming up หรือว่า come up แปลว่าออกมาเนาะแล้วก็ speak out แปลว่าพูดออกมาส่งเสียง
เพราะสุขภาพสำคัญ